น้องหมวยนะ พร้อมแล้ว เริ่มแล้วฮะ
แมกนีเซียมค่ะ
แมกนีเซียมถูกครับ น้องโน่ฮะ
นีออนครับ
นีออนถูกครับ
แมงกานีสค่ะ
แมงกานีสถูกครับ น้องโน่ครับ
อาร์กอนครับ
อาร์กอนถูกครับ น้องหมวยครับ
อินเดียมค่ะ
อินเดียมถูกครับ น้องโน่ครับ
ว้ายไม่ได้แล้วดิ
ข้ามครับ
ข้ามนะสามวิครับ น้องโน่ครับ
ข้ามครับ
ซีนอนเอ้ยไม่ใช่ซาโคเนียมเอ้ยซาโคเนียม
น้องโน่ใหม่ครับ
เบเนียมครับ
แบเรียม
ครับ
เอาเสียงผิดอ่ะ
น้องหมวยแล้วครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะ
อันนี้ลืมค่ะ
น้องหมวยครับ
แมกนีเซียมค่ะ
แมกนีเซียมถูกครับ น้องโน่ครับ
เรเดียมครับ
เรเดียมถูกครับ น้องหมวยฮะ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะ
อุ้ยลืมอุ้ยขอโทษเราไม่ได้ยิน
น้องหมวยครับ
N I นินิกเกิลหรือเปล่าคะ
นิกเกิลถูกครับ น้องโน่ครับ
Y
ข้ามครับ
ข้ามนะสามวิครับ
ปารอดซีโนเอ้ย
โน่ครับ
เรเดียมครับ
ใช่ครับโน่ครับ
เจมิเนียมครับ
เจมิเนียมถูกครับ น้องหมวยแล้ว
พอโลเนียมค่ะ
โพโลเนียมถูกครับ น้องโน่ครับ
ยูโรเนียมครับ ยูโรเนียมครับ
ยูโรเพียมนะยังไม่ให้นะครับสามวิน้องโน่ครับ
ฟีโรเนียมครับ
ผิดเฟอร์เมียม
โครเมียมโอ้ยหมดเวลาพอดีเลย เชิญครับ
บอกแล้วพี่